จำได้ไหมที่มาบตาพุดเกิดอะไร ที่ไปทำการซ่อมจะขยายโรงงานแล้วบึ้มขึ้นมา ก็มีความสูญเสีย หลาย ๆ ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็บอกว่าถ้าเหตุมันเกิด เกิดด้วยธรรมชาติ สึนามิแผ่นดินไหว เราคาดการณ์ไม่ได้หรอก อันนั้นคงไม่โทษกัน เพราะว่ามันสุดวิสัย รู้ว่ามันจะเกิดไหม ไม่รู้ รู้ว่ามันจะแผ่นดินไหวแล้วมันจะเกิดสึนามิไหม ก็ไม่แน่ แต่ที่เหลือครับ ผมบอกมันเกิดเองหรือเปล่า ส่วนหนึ่งคือไม่ มันมีสัญญาณเตือนภัย มันมีเหตุบางอย่างมาทำให้มันเกิด แล้วเราจะป้องกันยังไง เรามีแผนยังไง คำถามในมุมกับ ภาคการศึกษาก็จะพยายามผลิตบุคลากรเข้ามารองรับตรงนี้ แต่คำถามมาตรฐาน standard ความเท่าเทียมกัน ความใกล้เคียงกัน ความร่วมมือกัน ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกัน ผมอยากให้หนึ่งในอาเซียนคือประเทศไทย ด้านอาชีวอนามัย วันนี้ที่บอกให้กรมสวัสดิ์ทำบอกให้เชิญชวนท่านมาเพื่ออะไร ถ้าเราไม่มีเครือข่าย ถ้าเราไม่มีการร่วมตัวกัน ถ้าเราไม่มาช่วยพัฒนาตัวนี้ออกมา วันนี้ขอบอกว่าทำเฉพาะภาควิชาการ แต่วันหน้ากรมสวัสดิ์คงไม่ต้องทำแค่ภาควิชาการ ต้องเอาเอกชนมาร่วมด้วย ภาคหนึ่งคือวิชาการต้องนำเสนอสิ่งที่ดีออกมา ภาคหนึ่งเอกชนต้องร่วม ภาคหนึ่งราชการต้องบูรณาการ เมื่อเราบูรณาการร่วมกันครับ ที่ทำงานปลอดภัยไม่มีอันตราย ที่ทำงานสะดวกสบายไม่ก่อให้เกิดการเจ็บไข้จากการทำงาน สรีระรูปแบบการทำงานอย่างไร ทำงานออฟฟิศควรจะมีแบบอย่างไร ทำงานในโรงงานในไลน์ผลิตควรจะยังไง ในรูปแบบยังไงที่สามารถจะทำให้คนที่มาทำงาน สามารถทำงานไปได้อายุยืนยาวขึ้น ไม่เจ็บไม่ป่วยจากการทำงาน แล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และถ้าเราร่วมกันทำงาน องค์ความรู้ที่ได้ครับ เพราะผมมั่นใจว่าไม่มีสถาบันไหนครับ ที่จะเก่งได้ทุกเรื่อง แต่ละสถาบันต้องมีจุดเขาเรียกจุดแข็ง และจุดแข็งของแต่ละที่ถ้าเรามาชนกัน และร่วมบูรณาการ เนี่ยฮะสุดยอด แล้วเรานำสิ่งที่ดีนำเสนอ และบอกว่าวิธีนี้แบบนี้ วิธีนี้แบบนี้ ท่านสามารถหนึ่งคนไม่เจ็บจากการทำงาน ไม่ป่วยจากการทำงาน ท่านสามารถทำงานได้ยาว และถ้าคนมีสุขภาพแข็งแรง วันนี้แรงงานหายาก ท่านจะหาคนหายากมาก ท่านจะทำยังไงให้คนที่มีอยู่ ไม่เจ็บไม่ป่วยและทำงานได้ต่อยาวไปเรื่อยๆ นี่คือหัวใจ แล้วโอกาส ความปลอดภัยในการทำงาน วันนี้ที่ประเทศไทยเรามีคนประมาณ 65-66 ล้านคน มีผู้ประกันตนทั้งระบบ 11 ล้านคน เราจะช่วยอย่างไรที่จะทำให้คนไทยสักประมาณเกือบ40 ล้านคนในวัยทำงาน มีหลักประกันทางสังคม ประกันสังคมแบบที่ 1 คือมีนายจ้างลูกจ้างสมทบฝ่ายละ 5 แบบที่ 2 ถ้าลาออกจากการเป็นลูกจ้าง แล้วไปประกันตนเอง ก็สมทบเอง แบบแรกคุ้มครอง7กรณี เสียชีวิตทุพพลภาพเจ็บป่วยรักษาพยาบาลสงเคราะห์บุตรชราภาพมีหมดว่างงาน แบบที่ 2 ต่างกับแบบแรกคือไม่มีว่างงาน แบบที่ 3 คุ้มครอง 3 กรณี เสียชีวิต ทุพพลภาพ ขาดรายได้ แบบที่ 1 กับแบบที่ 2 เสียชีวิตได้ 40,000 แบบที่ 3 แรงงานอิสระ มอเตอร์ไซค์วินรถรับจ้างใครก็ได้ฮะแม่ค้าในมหาลัยก็ได้ฮะร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ จ่ายเดือนละ100คุ้มครอง 3 กรณี กรณีแรกเสียชีวิตได้ 20,000 ทุพพลภาพขาดรายได้ได้ 500 ถึง 1,100 ถ้าขาดรายได้ทุพพลภาพได้ 500 ถึง 1,100 ถ้าเมื่อไหร่เจ็บป่วยแล้วไปนอนโรงพยาบาลมากกว่า 2 วันขึ้นไป ได้วันละ 200 บาท ปีหนึ่งไม่เกิน 20 วัน ปีหนึ่งเขาจ่ายแค่เดือนละ100ปีหนึ่งจ่าย 1,200 ถ้าเขาจ่ายไป 10 ปี จ่ายไป 12,000 และเสียชีวิตปีที่ 10 เขาได้ 20,000 วันนี้แม้ว่าจะมาของกรมสวัสดิ์แต่มีอะไรดีๆของกระทรวงแรงงานต้องเอามานำเสนอ เพราะหวังว่าทุกท่านหลายคนไม่เคยได้ยินหรอกไอ้เรื่องนี้ไปที่ไหนก็พยายามพูดให้เยอะ เพื่ออะไรฮะถ้าท่านรู้แล้วไปบอกต่อแล้วไปช่วยกัน ในสถาบันการศึกษาท่านมีร้านค้ามีกันหรือยังไม่มีเขาเรียกมาตรา 40 จ่ายแค่เดือนละ100แล้วถ้าท่านสนใจก็ติดต่อประสานมาจะให้ประกันสังคมที่อยู่ในพื้นที่ไปโฆษณาไปรับสมาชิก แล้วก็ร่วมด้วยกันมาทำให้คนไทยจาก 11 ล้านจาก 65 ล้าน 66 ล้าน ให้เป็น 12 13 ล้าน ภายในสักปี 2 ปีนี้เป็นสัก 20 ล้านคน สิ่งต่างๆของกระทรวงแรงงานเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัย ไม่ใช่แค่เรื่องคนไทยไปทำงานต่างประเทศหรือคนต่างประเทศมาทำงานบ้านเรา เราต้องร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาทำยังไงฮะที่เราเป็นสถาบันการศึกษา ที่เราจะพัฒนาองค์ความรู้ลงไปให้กับผู้ประกอบการ พัฒนาสิ่งที่ดีเหล่านี้ไปให้คนงานเขาได้รับรู้ เพราะไอ้คนที่เราสอน ก็จะไปกระจายอยู่ แต่คนที่ทำงานทุกวันบางทีมันก็ลืมไปแล้วทำยังไงจะเอาองค์ความรู้นี้ไปทำให้ทั้งผู้บริหารคนที่เกี่ยวข้องตระหนักถึงความปลอดภัย ตระหนักถึงอนาคต บริษัทไม่เกิดเหตุ บริษัทไม่เสียหายคำถามบอกว่าบริษัทนี้ก็ทำกำไรต่อได้เยอะ แต่ถ้าบริษัทเกิดเหตุขึ้นมาหยุดผลิตหยุดอะไรปุ๊บเกิดเหตุไหมเสียหายไหมนี่ครับ เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็หวังทุกท่านคือกำลังสำคัญ ไม่ใช่กำลังสำคัญของกระทรวงแรงงานครับ เราคือกำลังสำคัญของประเทศไทย ที่จะช่วยพัฒนาองค์ความรู้นี้ ยกระดับจากตัวนี้ ขึ้นมาเป็นเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ ถ้าภาควิชาการเราร่วมมือกัน แล้วตั้งเป็นว่าอย่างนี้เราจะร่วมเดินกันไปยังไง ใครจะอาสาเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไป ใครจะมาร่วมกันไปช่วยกัน แล้วมาช่วยกันว่าเฮ้ยไอ้ที่เราเรียนด้วยกันสอนเหมือนกันอะไรด้วยกันตรงนี้ ถ้าเราพัฒนาความร่วมมือร่วมกัน ถ้าวันนี้เราสร้างเครือข่ายได้สำเร็จ ผมก็บอกว่าอนาคตครับ ความร่วมมือทางวิชาการ ความร่วมมือที่จะพัฒนาสิ่งที่ดีให้เกิดกับประเทศไทย ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่กระทรวงแรงงาน ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ผู้พูด ความสำเร็จอยู่ที่พวกเรา แล้วผลผลิตที่พวกเราจะผลิตออกไปครับ นิสิตนักศึกษาที่เรากำลังจะสอนออก องค์ความรู้ที่เราจะสร้างใหม่ การประชาสัมพันธ์ การแพร่กระจายสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์กับสังคม แล้วทำให้ ประเทศไทย เป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นเมืองที่น่าทำงาน เป็นเมืองที่ ปลอดภัยในการทำงานมากที่สุดในโลก ก็ต้องฝากทุกท่านนะครับว่า อนาคต เรื่องความปลอดภัยเรื่องอาชีวอนามัยของประเทศไทย มันไม่ได้จบแค่ท่าน ถ้าเราสามารถป้องกันได้ ผมถามคำเดียว ป้องกันไม่เกิดจบแล้ว โรงพยาบาลไม่ต้องไป แต่ถ้าป้องกันไม่ได้ ไอ้ที่รับจากเราไปคือ สาธารณสุขโรงพยาบาล รักษาดูแลเยียวยา โอ้โห หลายต่อเลย วันนี้อยากมาร่วมกันว่ารณรงค์และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ ถ้าจะเกิดให้มันเสียหายให้น้อยที่สุด แล้วช่วยกันทำเดินหน้าต่อ และ อะไรที่อันตรายกับสังคมไทย มาช่วยกันบอกครับ ช่วยกันสะท้อนครับว่าไอ้อย่างนี้เราไม่ควรนำเข้ามา ไอ้อย่างนี้ไม่ควรใช้ ไอ้อย่างนี้ไม่ควรจะเอาเข้ามาในกระบวนการ และเรามาสร้าง ให้ไทยแลนด์ของเรา เป็นประเทศที่ ใครๆก็อยากมาลงทุนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วใส่ใจดูแลกับคุณภาพของชีวิตแรงงาน แล้ว บริบทรอบข้างของชุมชน ก็ต้องขอบคุณคณะผู้จัด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วม ขอบคุณสื่อมวลชนที่เข้ามาทำข่าว ว่าไอ้กิจกรรมดีๆเงี้ย ผมบอกว่าเราไม่เคยได้ออกข่าวดีหรอก ไอ้ที่ข่าวออกมันต้องทำไม่ดีได้ออก ไอ้ที่เราทำดีอย่างนี้เราไม่ค่อยได้ออกหรอก เราก็อยู่กันรู้กันแถวนี้แหละ แต่เราก็ต้องทำต่อไป เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เขาเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ มันจะสร้างสิ่งที่ดีให้กับสังคม แล้วแค่นี้คงไม่พอ คงไม่ได้มีแค่ครั้งนี้แล้วเลิก อาจจะมีครั้งหน้าครั้งต่อไป และถ้าสถาบันไหนจะจัดสถาบันไหนจะเริ่มสถาบันไหนจะช่วยกัน ยินดีครับ ประเทศของเราจะเป็นประเทศที่พวกเรามีความสุข คนที่อยู่บ้านเราไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ อยู่แล้วสุขกายสุขใจ แล้วก็ไร้โรคปลอดภัยทั้งครอบครัว แล้วก็อยากมาทำงานที่นี่ อยากมาเที่ยวที่นี่ อยากมาอยู่ที่นี่ และสร้างให้เป็นจุดมุ่งหมายของคนทั่วโลกต้องมาประเทศไทย ปลอดภัยที่สุดในโลกครับ ขอขอบพระคุณครับ